สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรไร่อ้อยทุกคนครับ มื้อนี้พามาชมรถตัดอ้อยครับ รถคันนี้นำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ราคา 12 ล้านบาทครับ มาชมครับว่ามันตัดแบบใดครับ ปกติแล้วนี่ในการตัดอ้อยครับเราใช้คนตัดเนาะครับ แต่ สมัยนี้ถ้าใช้คนตัดก็ ใช้เวลาโดนนะครับ กว่าจะแล้วนะครับ หา เทคโนโลยีมาช่วยนะครับ เบาแรงลงครับ ต้องนำรถนะครับรถบรรทุกนะครับมาเทียบข้างนะครับ บรรทุกเสร็จเต็มคันก็นำไปขายได้เลยครับ ประหยัดเวลาครับ ในการตัดนี้นะครับ มื้อหนึ่งนะครับถ้าเริ่มงานจาก2 โมงเช้านะครับจนถึง5 โมงแลงเนี่ย สิได้อยู่ประมาณ40 ถึง 50 ไร่นะครับเนี่ย คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยครับเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ